เฮ้ย เมื่อไหร่มึงจะมาสักทีวะ แม่งร้องนานแล้วเนี่ย นี่ก็ได้เวลาแล้ว ไป
วัยรุ่นเซ็ง
เฮ้ยโทษทีเพื่อนเราช้าไปหน่อยว่ะ
ไม่เป็นไร ช้าแล้วเนี่ยนะมึง
นิดหน่อยทำเป็นบ่น ดูไอ้นี่ไหมหนุ่ม อะไรล่ะ
ที่นี่ที่ไหนวะ
ไม่เป็นไรเพื่อน
ไม่มีรังแตนด้วยวะ
ไอ้ข้างหน้าแม่งเยอะกว่าอีกเฮ้ย
ไปพักก่อนเพื่อน เหนื่อยวะ
เฮ้ยก็ดีเหมือนกันว่ะ
แล้วเราจะเอาไงกันดี เอาไงวะ
กูว่าน่าจะไปทางนี้ดีกว่าว่ะ
ว่าไม่ใช่ว่ะว่าน่าจะทางนี้ว่ะ
ทางนี้
ทางนี้
เลยพวกแกสองคนกันไปทางนี้
ได้
เฮ้ยเร็วๆดิวะ
เออ
แม่งไม่เชื่อกู คอยดูมึง เราเจอทาง ทางนี้ใช่ไหม
ใช่
ถ้า มันมีทางคนเดินอยู่
เราก็มีเส้นทางทางเดียวนี่แหละแล้วจะไปทางไหน
ถ้างั้น เออ แสดงว่าต้องมีหมู่บ้านสักหมู่บ้านแน่นอนไปถ้างั้นเราไปกัน
ไป ไปเลยไปก่อนสิ เฮ้ยระวังนะเว้ย
ไม่เป็นไรวะ
เฮ้ยไม่ได้ขึ้นทั้งคู่โอ้ลงล่างก็ได้วะ ไปนะเว้ย โอ้แม่งทางยากชิบหายเลย โอ้ยเดินป่าตั้งนานก็ไม่เจอทางออก จะกลับยังไงกันวะ
มึงบ่นทำไมวะ
รอด้วยเพื่อน จะกลับยังไงอ่ะ
มึงจะบ่นทำไม
ที่มันสุกเหรอ
ยังนะ
ดีหลัง
แม่งน้ำไม่มีกินสักหยด
เออ ก็จริงดิ
ถ้าเจอใครคนก็มือดีว่ะ
เด็กพวกนี้มีสิ่งที่นำพาพวกเขามา
ถ้างั้นเราจะต้องสานต่อในสิ่งที่นำพาพวกเขามา
งั้น ไปเถอะเฮ้ย เฮ้ย แม่งทางยากชิบหายไป มึงเห็นมันกูหรือเปล่าวะ
กูก็เห็น
แล้วมึงล่ะ
กูก็เห็น
งานเข้าแล้วเรา เอาไงวะ ไม่ไหวแล้วกู
พวกท่านไม่ต้องกลัวเราหรอก เรามาดี
เรารู้ในสิ่งที่พวกเจ้ากระทำมาหมดแล้ว
เราสามารถช่วยพวกเจ้าได้ พวกเจ้าจงเดินไปตามทางทิศเหนือนี้
แล้วเจ้าจะพบกับชายคนหนึ่ง
ขอให้พวกเจ้าทุกคนโชคดี
เออทางนี้ใช่ไหม อ้าว ไปไหนแล้วล่ะ
ขอบใจก็ขอบใจด้วย
นึกจะมาก็มา นึกจะไปก็ไป
กูว่างั้นแหละ
จิ้มหาย
โอ้ยเกลียดรอยยังไงพวกนี้
เอา
เฮ้ย
นี่ที่ไหนอะ
เฮ้ยกูไม่รู้ว่ะ
มันมาได้ไงวะ
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
งงไหม
เสียงใครวะ
เฮ้ย
เอ้ย
โอ้
ตัวอะไรวะ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องถาม เดี๋ยวข้าจะพาพวกเจ้าไปดู เมื่อพวกเจ้าเห็นทุกอย่างแล้ว ก็ถึงเวลาที่พวกเจ้า จะกลับกันสักที
แต่ก่อนพวกเราไม่เคยคุณค่าประเพณีและวัฒนธรรมของไทย
มัวแต่เรื่องเรื่อง วัฒนธรรมของชาวต่างชาติ
ใช่
พวกเราในฐานะคนไทยคนหนึ่งและคนหล่อ
จะดำรงรักษาไว้ซึ่งศิลปะหัตถกรรมของไทยไว้ในชีวิต
จบแล้วครับ
พวกเราสำนึก
ใช่แล้ว
ไป